แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลส์ Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับแปลงสีฟันเซารับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 3 แล้ววันนี้นะคะเปาก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนเสือศรีราชาแห่งนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะแต่ว่าตาเบียเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเบียร์
ไปแค้นอะไรมาถึงเอามีดฟันเสือซะขนาดนั้นโอ้ยฟันยังไงยังไงก็ไม่ตายหรอกมันรูปปั้นเสือเอาเป็นว่าลงมาคุยข้างล่างเถอะตาเบีย
สวัสดีครับโอ้โห
โอ
อ้ยากจะบอกว่าผมเตรียมตัวเตรียมพร้อมมาอย่างดีที่เห็นเนี่ยเสือโคร่งเห็นไหมเสือโคร่งนี่จิ๊บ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 เพราะทุกทีเจอหนักกว่านี้ไม่ว่าจะมีดผาปืนนะเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เพราะมันเป็นเสือสมิง
เสือสมิงจริงเหรอ
เจอมาแล้ว
โอ้ยแล้วมันต้องทำยังไงอะ
เสือสมิงนี่ต้องใช้ประคำ
ปลาคำ
หลวงพ่อแหยงวัดขยาด
หลวงพ่อแหยงวัดขยาดฟังชื่อหลวงพ่อกับชื่อวัดฟังแล้วไม่น่าจะปราบได้เลยนะตะเบีย
โอ้ยอันนี้ยังถือว่าไม่หนักหนาไม่หนักหนา
ยังไม่หนักหนาอีกเหรอ
เสือตัวสุดท้ายนี่ไม่ว่าจะพระไหนก็เอาไม่อยู่นี่ไหว้ไหว้ซะไหว้ซะไหว้ซะเอาไว้ปราบมัน
ไหว้ไหว้เหรอ
ไหว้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 
แหมไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่เอ๊ะดูไปดูมาเนี่ยมันเหมือนยาพารายาแก้ปวดเหมือนกันนะเนี่ย
ไว้ปราบเสือ
เสืออะไรอะ
เสือ11ตัวไงเห็นไหมกินแล้วแห้งปวดหัวโอ้ยทำงานไม่ไหวนี่2 เม็ดอยู่เลย
ยาแก้ปวดหัวจริงๆด้วยครับเอาไว้ปราบเสือ11ตัวยาดองเหล้าแหมช่างกล้าคิดนะแต่เบีย
ว่าแต่ว่าวันนี้เราจะไปตามที่ไหนดีเอางี้ตามหน้าเสือแล้วกันนี่เขามองไปงี้ไปงี้ดีกว่าไป
จากข้อมูลบอกว่าผู้แจ้งเกิดคนแรกของเราเป็นผู้หญิงชื่อน้องน้ำตาลถ้างั้นเราตามตาเบียกับยายเป่าไปกันเลยครับ
แล้วเสียครับ
เสียครับ
อันนี้ซื้อก่อนหรือหลังกรุงศรีแตกอะ
นี่ตาเบียไม่ช่วยแล้วยังไปแซวเขาอีกหาว่ามอเตอร์ไซค์เขาเก่าดูดิเหงื่อแตกซิกเลยน่าสงสารจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยทำงานอะไรวะน้อง
เป็นชาวไร่ชาวนา
ชาวไร่ชาวนาเปล่าทุกวันนี้จะเอาเงินที่ไหนวะชาไทยจะซ่อมไม่เป็นนะเนี่ยมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเฮ้ยเก็บเงินเก็บทองหน่อยเว้ยหน้าตาอาภัพมาก
อ่ะ นี่ เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเจ้านายมาแล้วสง่ามากเลยนะครับท่านโอ้คันนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้
เจ้านายมาแล้ว
นี่ตาแช่มไป
โห
ครับ
ไหนมา
ครับ
เนี่ยรถตาแช่มอ่ะซ่อมตั้งนานร้อนก็ร้อน
ทำไมปล่อยให้เด็กตัวดำนี่พูดจาก้าวร้าวกับท่านล่ะครับเดี๋ยวผมโบกให้ไหมครับ
เขาเป็นลูกนายกอบตครับ
โอ้ ยว่าแล้วแหมดูภูมิฐานอย่างนี้ไอ้เป่าได้ตบตาแตกเลยมีตาหามีแววไง
แหมต้องบอกว่าตาเบียของเราเนี่ยลื่นยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วพอจะรู้จักน้องน้ำตาลไหมครับ
แถวนี้ถิ่นผม
โอ้ทีนท่านละฮะ
โอ้
ใช่
ตามหามานานแล้วบ้านอยู่ไกลไหมครับ
อ๋อไปทางนี้แหละครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะเฮ้ย
ไม่ใช่สวัสดีครับท่านโอ้โห
สวัสดีค่ะท่าน
ทำไมทำอย่างเงี้ยปล่อยให้เจ้านายมารอได้ยังไงเนี่ยฮะดูไหมโอ้โหตากแดดถ้าดูสิโอ้ยแต่ยังดีนะผิวพรรณท่านดี
เอาเป็นว่าด่าซะเยอะขนาดนั้นมาชมตอนนี้ ไม่ทันแล้วครับคุณพี่ รีบแผ่นเถอะตาเบียไปหาน้องน้ำตาลผู้แจ้งเกิดคนแรกของเราดีกว่าครับ
บ้านหลังนี้แน่นอนชัวร์
ช่วยแก
สวัสดีครับสวัสดีครับดู
สวัสดีค่ะ
เป่าดูน้องน้ำตาลใช่ไหมครับ
นี่เป็นคุณแม่ค่ะ
รู้อยู่แล้วแกล้งพลาดที่น้องน้ำตาลนี่
เอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับผู้แจ้งเกิดคนแรกของเราดีกว่าครับน้องน้ำตาลหรือน้องณัชชาพานทองกำลังเรียนอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนราชบัณฑิตวิทยาน้องน้ำตาลเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสหายใจเข้าออกเป็นเสียงเพลงโดยเฉพาะพี่ๆวงบูเบอรี่อาสยามน้องน้ำตาลบอกว่าปลื้มมากเลยฮะ
น้องน้ำตาลฟิตซ้อมเต็มที่เลยนะ
เต็มที่นะลูกนะ
เดี๋ยวเจอกันที่ลานรับแจ้งเกิดนะครับ
โอเค
ไปเป้าไปหาอีกหนึ่งท่านกัน
ไปเลย
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ1คนยังไงเหลือผู้กล้าอีก1คนจากข้อมูลบอกว่าเป็นผู้หญิงแถมชื่อปีใหม่หน้าตาจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเราตามตาเบียกับยายซาลาเปาไปกันเลยครับ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงโอ้ยแหมลุงทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็ถากหญ้าอยู่ไม่เห็นเลย
นั่นสิก็เห็นอยู่ว่าถากหญ้าอยู่มาถามทำไม
แหมลุงอากาศร่มรื่นจริงๆนะลุง
ที่นี่ร่มเย็นน้ำมีปลาในนามีข้าวนะ
ทำไมลุงต้องโกหกผมอ่ะ
โกหกยังไงล่ะ
ในลูกมะพร้าวมีน้ำไม่เห็นมีปลาเลย
ปลามันขึ้นไปไม่ได้
<laughs> เจ้าคืนคุณลุงเขาเป็นไงล่ะโดนอีกดอกเลยนะเนี่ยตาเบีย
ลุงครับลุงรู้จักปีใหม่ไหมครับ
รู้จักครับจะเอาปีใหม่ไทยแล้วปีใหม่ฝรั่งล่ะ
โอ้ยมีสองคนมีสองคนปีใหม่ไทยครับปีใหม่ไทยครับผม
นี่แหละ 13 เมษาครับ
13 เมษาปีใหม่ฝรั่งฮะ
ที่1 มกรา
โอ้
เอ้าลุงแกก็พูดถูกทุกอย่างปีใหม่ไทยก็13 เมษาปีใหม่ฝรั่งก็1 มกราควรตรงไหนก็ถูกหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ปีใหม่ที่เป็นคนน่ะ
รู้จักเป็นหลานผมเองครับ
พาไปหน่อยได้ไหมครับ
ไป
ได้
ไปเลยค่ะลูกไป
ลุงครับนี่บ้านลุงป่ะครับ
บ้านผมครับ
บ้านลุงอ่ะแล้วน้องปีใหม่อ่ะ
มาพอดีเลย
มาละลุงมาละไหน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 ปีใหม่หลานชายลุงนี่พร้อมหอมเบี้ยวนี่มาเราอ่ะเฮ้ย
ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบ่มักสาวสูงวัย
ผู้หญิง โอ้ยสวัสดีครับน้องปีใหม่นะครับดูดิหน้าเนื้อมันหมดเลย
ใส่แกเนี่ย
น้องปีใหม่มีชื่อจริงว่าสุธัญญาโนรีสมบัติน้องปีใหม่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมน้องปีใหม่นิสัยเป็นคนห้าวห้าวชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการร้องเพลงนั่นเองครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ที่จะมาแจ้งเกิดกับเราสองท่านแล้วค่ะผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ลานรับแจ้งเกิดว่าจะสนุกสนานแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
เอาละครับเอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาที่ลานรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 3
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันเซาแอคทีฟกัมแคร์
แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงื่อโอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องน้ำตาลหน่อยครับ วันนี้จะมาร้องเพลงของใครครับ
บลูเบอรี่อาสยามค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
โทจิกค่ะ
โอ้โหขอบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากวงบลูเบอร์รี่มาเลย
จริงดิ
จริงๆพบกับวงบลูเบอร์รี่เลยครับ บลูเบอร์ฮะโอ้โหนี่ไม่ออมแล้ว
เซ็งนะคะเด็กพี่นี่แฟนไม่ใช่คุณแม่ ต้องติดแจ๊ทุกวัน ห่างกันที่จะตายวุ่นวายกับฉันอยู่นั้น มันว่างงานหรือไง โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้แหละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามกันถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับ
ถึงจะตัวกระเปียกเดียว แต่เรื่องลีลาและน้ำเสียงต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะเนี่ยอย่างนี้ต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูจริง ๆ เลยนะ น้องน้ำตาล
ตัวเล็กขนาดนี้แต่เสียงดีขนาดนี้แจ้งเกิดนะครับ
เต้นมันมากค่ะลีลาก็ดีค่ะแจ้งเกิดค่ะ
ชอบมากค่ะแจ้งเกิดสุดๆเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องปีใหม่ครับ จะมาร้องในเพลง
ฟังเธอไม่พ้นใจค่ะ
ของใครครับ
ของเจี๊ยบเบญจพร
ต้องจมน้ำตาเพราะเธอ ไม่รู้กี่ครั้ง เสียไปทุกอย่าง ทั้งกายใจกว้างหนูไม่พ้นคอกว้างสุดแรงก็ไม่ไป กว้างเธอไม่พ้นใจ ไล่ให้ไปยังย้อนมา
เป็นยังไงล่ะครับ ต้องบอกว่าน้ำเสียงของน้องปีใหม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทั้งสวยทั้งเสียงดีอย่างนี้ อนาคตไกลแน่นอนครับ
โหชอบน้องเขามากเลยเจ๋งสุด
หน้าตาสวยเสียงดีแจ้งเกิดสุดๆเลยค่ะ
สวยมากครับ เสียงดีมากครับ แจ้งเกิดสุดๆครับ
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกสมหมายจันฉายค่ะให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับน้องน้ำตาล และก็น้องปีใหม่ค่ะ มอบให้กับน้องน้ำตาลก่อนเลย น้องปีใหม่
ครับผมเรายังมี gift set จากแปรงสีฟันเซามอบให้ครับผมมอบให้น้องปีใหม่ครับอันนี้ของหนูน้ำตาลและที่ขาดไม่ได้นะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ
แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์
แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงื่อ
และในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับความสามารถทางศิลปะของพี่จ้อผู้ที่จะมาแจ้งเกิดด้วยการวาดเฉยๆ ไม่มีถอดแน่นอน แต่ชมแล้วต้องทึ่งอึ้งหาติดตามชมช่วงหน้าครับ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย